ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมา สอนวิธีการลดขนาดตาแหครับ อุปกรณ์ก็มีนี่ครับ ตอนนี้ผมสาน10เซนอยู่ ผมสิลดตาแหครับ นี่ปาน10เซน อุปกรณ์มี10เซนกับ5เซนครับ ลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง เพื่อจะให้ ใส่ลูกง่ายแล้วก็ยามหว่านมันบ่ค่อยสอดตาแหครับ มันสิจับแหง่าย ครับ ก็เห็นถามมาหลายคนนะครับสำหรับ ผู้ที่อยากได้กีมอยากได้ปานอุปกรณ์สานแหต่างๆ ตอนนี้ผมบ่ทันรับเฮ็ดเด้อครับ ผมยากอยู่ ครับเพราะว่าสิเป็น ปานขนาดต่างๆ เป็นกีมครับ กีมชนิดต่างๆครับ กีมน้อย สาน2เส้น 3เส้น4เส้นกีมสานสวิงหมู่นี้ครับ ผมก็บ่ทันรับเฮ็ดครับ ผมรับเฮ็ดยามใดผมสิแจ้งในคลิปต่อไปเด้อครับ นี่ก็เป็นแห10เส้นนะครับ ลดตาแหก็บ่ยากหรอกครับพี่น้อง ขั้นตอนแรก นี่เลยครับ ใส่แขทุกตาเลยครับ ใส่ให้หมดทุกตาเลยครับตั้งแต่ตาแรกฮอดตาสุดท้ายครับ แล้วก็สานแขคือเรา ใส่ปกตินี่แหละครับ นี่ครับสานแล้วก็ใส่แขโลด ใส่จั่งใดก็ได้ดอกครับพี่น้องบ่ต้องเอางาม ใส่ ลดขนาดตาแห ตาสุดท้ายเด้อครับก่อนที่ใส่ลูก เราสานลดตาแหแล้วเราก็สิสาน ลงไป คือตา5เซนครับ สานลงไป1ถึง2รอบครับ บ่เกินนั้นครับ อันนี้เราก็สิใส่แขไปเรื่อยครับ ตาใหญ่ตั้งแต่8เซนขึ้นไปครับ9เซน10เซน11 12 13 14ครับเฮ็ดได้เบิด เฮ็ดเพื่อสิได้ใส่ลูกแหง่ายๆครับเพราะว่าตาใหญ่หลายมันใส่ลูกแหยากครับใส่ลำบาก เราก็ลดตาลงมาครึ่งหนึ่ง ให้มันใส่ง่าย แล้วก็ยามหว่านมันบ่ค่อยสอดตาครับมันสิไล่แหง่ายจับแหง่าย มันสิบ่ข้องบ่เกี่ยวหลายครับ ก็เป็นผลดีแต่ว่ามันก็ช้าแหน่อยู่แหล้วครับเพราะว่ามันใส่แขเบิดทุกตา มาเสียเวลาหม้องนี้ครับ ครับผมก็สิใส่ไปเรื่อยๆ จนเบิดทุกตาพู้นล่ะครับ สิเป็นแหงุมก็เฮ็ดได้ครับ หรือสิเป็นแหดองก็เฮ็ดได้คือกันครับ เฮ็ดได้เทิงแหเอ็นแหด้ายเทิง PE ครับได้เบิดทุกอย่าง ใส่ไปเลยครับบ่ต้องเน้นงามครับใส่ไปเลย นี่ครับใกล้ สุดแล้วพี่น้อง ตาสุดท้ายแล้วพี่น้อง นี่ครับใส่แขทุกตา นี่ครับตาสุดท้ายแล้วมา ผูกใส่กันครับให้มันเป็นตาใหม่ ผูกแล้วดึงตัวนี้มาเทียบครับ ว่าซ้ำกันบ่ คันบ่ซ้ำก็เลื่อนหาครับ ถ้าซ้ำกันแล้ว ได้แล้วมักแล้วก็มัดเลยครับบัดนี้ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ต่อไปสิเป็นหน้าที่ของ ปาน5เส้นครับ อันนี้เป็นด้าย6เด้อครับรอบต่อไปก่อนใส่ลูกผมสิใส่เป็นด้าย9ครับ เฮือแหเป็นด้าย4เราก็ต้องจำเป็นที่ต้องใส่ด้าย6แล้วก็ใส่ด้าย9ลงท้ายครับ ครับพี่น้องคันเฮ็ด เบิดทุกตาแล้วผมก็สิเปลี่ยนมาเป็นด้ายเก้าเด้อครับ มัดต่อเลยครับ ตาใดก็ได้ ที่นี่ก็สิมาเป็นหน้าที่ของปานหาเส้นครับ สานไปเลยครับพี่น้องให้มันครบเบิดทุกตาโดยบ่ต้องใส่แขครับสานอย่างเดียว สานเกี่ยวก้อยก็ได้ครับ หรือว่าเกี่ยวเก้าก็ได้ ไผย้านมันหลุดก็เกี่ยวก้อยสองรอบก็ได้ครับ เราสิสานลดขนาดตาลงไปประมาณ1-2รอบเด้อครับบ่เกินนั้น ถ้าเราสานลงไปหลายมันก็มีผลกับแหครับ มันเกินลิมิตของมัน หว่านแตกยากครับ ครับพี่น้องบัดนี้ก็สานหาเส้นไป ครบเบิดทุกตาแล้วเด้อครับ บัดนี้เราก็สิมาใส่ลูกครับสิออกมาประมาณนี้ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับจากตา10เส้นลดเหลือ5นี่ครับ ก็สิใช้ง่ายครับลูก ครับคลิปหน้าผมก็สิมาใส่ลูกแหให้เบิ่งครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ